สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านวันนี้เราก็จะมาฝึกเขียนแบบภาพ 2 มิติตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ เปิดโปรแกรมมาก็อาจารย์เลือก Top Plane นะ ถ้าดูตามรูปเนี่ย เราอาจจะเริ่มจากจุดตรงกลางก่อนที่เป็นรูป หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันสามารถเพิ่มเหลี่ยมลบเหลี่ยมได้นะ แต่อันนี้เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมไปเลย แล้วให้มันตรงๆปุ๊บ เสร็จจากนั้น ตามขนาดมันขนาด 26 มิลลิเมตรนะ กดที่จุด กดกำหนดขนาดที่จุดที่เส้นวงกลมนะ 26 โอเค จากนั้น ที่เราจะวาดต่อไปก็จะเป็นวงกลมที่มีขนาด 60 มิลลิเมตรนะเราก็เลือกวงกลม กำหนดขนาด 60 นะครับ จากนั้นมันจะมีวงกลมเส้นช่วย ขนาด 120 มิลลิเมตรนะครับ จะอยู่ตรงนี้แถวนี้ถ้าดูตามแบบนะ แล้วก็วงกลมเส้นช่วยทำก็วาดวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ option ตรงนี้ กดติ๊กถูก for construction นะ เส้นวงกลมที่เราวาดเมื่อกี้ก็จะเป็นเส้นช่วยละงั้นกดถูกต้อง ก็กำหนดขนาดเลย ขนาดเท่าไหร่เลย120 นะ โอเค หลังจากนั้นถ้าดูตามแบบทำไงต่อ ถ้าดูตามแบบเนี่ย ไอ้ตรงมันจะมีวงกลม ที่อยู่บนเส้นช่วยตรงนี้อยู่ก็คือวงกลมขนาด 12 มิลลิเมตรกับ 24 มิลลิเมตรนะ ซึ่งมันจะทำมุมจากตรงกลางตรงนี้เป็น 30 องศานะ แล้วก็สร้างเส้นช่วย เรามาเลือกฟังก์ชันเส้นนะลายนะ เลือก center line วาดเส้นช่วยเส้นตรงอันนึง แล้วก็ วาดเส้นช่วย เอียงๆอันนึงนะ เส้นช่วยเอียงเนี่ยเราก็กำหนด องศาให้มันเป็น 30 องศานะ เราก็จะได้แล้วไอ้ตรงจุดเนี้ยมันก็จะคือวงกลมขนาด 12 มิลลิเมตรกับ 24 มิลลิเมตรนะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะ เราก็จะวาดวงกลมตรงนี้ได้ละ เป็นวงกลมขนาด 12 มิลลิเมตรกับ 24 มิลลิเมตรนะ กำหนดได้เลยครับ ซึ่งวงกลม 2 วงเนี่ย มันก็จะอยู่ทั้งสองข้างตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่วาดซ้ำนะจะไม่วาดเอียงซ้ำแล้ว 30 องศาซ้ำนะ เราใช้ฟังก์ชัน mirror ได้เลยนะ ซึ่งเราก็เลือก เส้นที่เราจะทำการ copy นะ คือเส้นนี้กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เส้นนี้นะครับ ก็เราใช้ฟังก์ชัน mirror entity นะ เลือก 2 วงนี้เสร็จแล้ว มาตรง mirror about นะ เพื่อเลือก แกนที่ จะทำการ copy ไปนะ คือแกนนี้ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดถูกต้องนะ โอเคจะได้ตรงจุดนี้ หลังจากนั้น ถ้าดูตามแบบนะมันก็จะมี เส้นโค้งตรงนี้ขนาด รัศมี 54 เส้นโค้งตรงนี้ขนาดรัศมี ไอ้นี้ 46 นะ ต่อไปก็เป็น 50 54 46 ซึ่ง เราจะวาดจากจุดวงกลมแล้วก็ ทำเป็นวงกลมใหญ่ได้เลยก็ได้นะ แต่ว่า อาจารย์ใช้วิธีนี้ก็คือ เราวาดจากจุดวงกลมจากจุดตรงกลางนะ วาดขึ้นมา ปุ๊บ จากนั้นเราทำการ กำหนดความสัมพันธ์นะ เราก็เลือกวงกลมใหญ่ตรงนี้กับ วงกลมตัวนี้ ให้มัน เพิ่มความสัมพันธ์ให้มัน tangent กันหรือให้มันสัมผัสกันนะ เห็นไหม มันจะสัมผัสกันแบบนี้แหละ เป็นเส้นสีดำแล้ว ซึ่งไอ้เส้นโค้งตรงเนี้ย ถ้าดูตามแบบนะ มันจะมีขนาด 48 มิลลิเมตรนะ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามัน 48 ไหม เราลองเอา Smart Dimension มาวัดดู ปุ๊บ รัศมี 48 เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 96 ซึ่งถูกต้องแล้วนะ โอเค แล้วก็ ไม่ต้องใช้ Smart Dimension ก็ได้ เมื่อได้แบบนี้เราก็ทำการ trim เหมือนเดิมก็เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านี้เลย ถ้าเราดูคลิปก่อนหน้านี้นะ นี่ก็ทำเหมือนเดิม มันใกล้ๆประมาณนี้ เลือกวงกลมนี้กับวงกลมนี้ ให้มัน tangent จากนั้นก็ตัด โอเค อันด้านบนก็ทำเหมือนด้านล่างเลยครับ ประมาณนี้ เลือกวงกลมใหญ่นี้กับวงกลมเล็กนี้ให้มัน tangent กันสัมผัสกันนะ จากนั้นก็ตัด เลือกวงกลมนี้กับวงกลมนี้ให้มัน tangent กัน จากนั้นก็ตัด ถ้าเราดูตามแบบเราก็ตัดให้เหมือนในแบบเลยนะ ตัดเส้นไหนบ้าง เราต้องดูดีๆนะ เส้นนี้ หรือตัดตามอาจารย์ก็ได้ เส้นนี้ เส้นนี้ เรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะทำ แง่งตรงนี้ แง่งที่มันอยู่ระหว่างวงกลมตรงนี้กับ สล็อตโค้งตรงนี้นะ ซึ่งแง่งของมัน จะมีขนาดรัศมี 10 มิลนะ ซึ่งเราทำไง เราก็วาดวงกลมขึ้นมาเลยครับ วาดวงกลมขึ้นมาเลย จากนั้น กำหนดขนาดรัศมี 10 มิล เส้นผ่านศูนย์กลางก็จะเป็น 20 นะครับ จากนั้นเราก็ใช้การให้วงกลมตัวนี้กับเส้นโค้งตรงนี้เนาะถ้าเราดูตามแบบนะ วงกลมนี้กับเส้นโค้งตรงนี้หัวนี้กำหนดความสัมพันธ์ให้มัน tangent กัน และวงกลมนี้กับวงกลมนี้ให้มัน tangent กัน เรียบร้อยทำการ trim ตัดออกนะ อันนี้อาจจะดูไม่สวยลบใหม่ ก็กำหนดขนาดใหม่ โอเค เส้นโค้งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับอีกด้านหนึ่งนะ เราไม่ต้องไปวาดซ้ำนะ เราทำการใช้ mirror เหมือนเดิมเลยก็ได้ กดเส้นนี้ เส้นที่เราจะ copy นะ คือเส้นเดียวนะ ก็กด mirror แล้วมาเลือก mirror about เลือกเส้นตรงนี้ เส้นช่วยตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะทำการสะท้อนกลับผ่านเส้นช่วยตรงนี้แหละที่เราเลือก mirror about ต้อง โอเค ถ้าดูตามแบบเนี่ย อีก 2 อันที่เหลือคือเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยเราทำไง เราก็ใช้ฟังก์ชันcircular pattern นะ อยู่อันล่างนะครับ circular sketch pattern ก่อนจะเลือก circular sketch pattern เราก็มาเลือกเส้นที่เราจะทำการ copy ก่อนนะ ก็คือเส้นนี้ แล้วกด Ctrl ค้างด้วยนะครับ แล้วก็เลือกเส้นนี้ เส้นนี้ เลือกให้ครบเลยครับ เลือกทุกเส้นที่เราจะทำการ copy มาเลือกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มากด circular sketch pattern ตรงนี้นะปุ๊บ ในแบบมันเพิ่มอีก 2 อันเนาะรวมกับตัวมันก็เป็น 3 ก็กำหนด 3 อัน ก็กดถูกต้อง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ